สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณพี่จะแปลงร่าง croissant ธรรมดาธรรมดาในเซเว่นให้เป็นเมนูพิเศษนะคะ ทานได้อร่อยทั้งครอบครัวเลยค่ะ เราก็ไปเลือกวัตถุดิบกันเลยนะคะ วันนี้คุณพี่ใช้ nutella ค่ะ ของทุกอย่างหาได้ในเซเว่นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคิทแคทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโอริโอค่ะ ต่อมาเราก็ไปที่ตู้แช่แข็งนะคะ เราก็ได้อัลมอนด์ magnum ค่ะ ตัวถัดมาก็จะเป็นไอศครีมวานิลาค่ะ อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นไอศครีมช็อกชิพค่ะ วันนี้เราจะทำ3เมนูนะคะ croissant ก็จะมี3อันค่ะ ที่เซเว่นก็จะมี croissant ให้เลือก2แบบนะคะ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็เลือกไปเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะอบในเตา อบนะคะ หรือเราเรียกเตาติ้งอะค่ะ ที่มันหมุนแล้วดังติ้งไม่ใช่ไมโครเวฟนะคะ การอบแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้อุ่นและก็ กรอบขึ้นนิดนึงค่ะ เพราะว่า croissant แบบนี้อยู่ในซองก็จะยังไม่มีความกรอบข้างนอกนะคะ เราก็เพิ่มความกรอบนิดนึงที่ผิวของมัน มันก็จะ ให้รสชาติที่อร่อยค่ะ จริงๆ croissant แบบนี้ทานเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราทำเมนูพิเศษกันค่ะ เราเตรียมจานนะคะ อันนี้เรามีกระดาษห่ออันหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเวลาทานมันจะได้ไม่หกเลอะเทอะค่ะ ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าทำทานเองในบ้าน อันนี้เตาติ้งก็ได้เวลาแล้วค่ะ ทำง่ายๆเลยนะคะ เราได้ croissant มาเราก็ผ่าครึ่งค่ะ อันนี้คุณพี่จะไม่ผ่าให้แยก ออกจากกันนะคะ มันจะได้รองรับไส้ข้างในของเราค่ะ ของเราก็จะเริ่มต้นจากทา nutella ค่ะ ใครชอบ chocolate เมนูนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ ใครชอบใส่เยอะก็เต็มที่เลยค่ะ สำหรับตัวนี้เราเลือกไอศครีม magnum นะคะ ที่มีอัลมอนด์ด้วย มันก็จะมี texture ของความกรอบของ chocolate นะคะ แล้วก็จะมีความกรอบของอัลมอนด์ด้วยค่ะ ได้ทานไอศครีมแล้วก็มี กรอบๆ chocolate อร่อยมากๆเลยค่ะ เราก็ต้องทำด้วยความเร็วนะคะ เพราะว่าไอศครีมอาจจะละลายได้ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันที่หนึ่งค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน มาต่อที่อันที่สองกันเลยค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราได้ croissant ออกมาแล้ว เราก็ผ่าครึ่งนึงค่ะ ผ่าตรงกลางนะคะ ให้ใส่ไส้ได้ พระเอกของเราก็เหมือนเดิมค่ะ นางเอกก็ตามมาด้วย nutella นะคะ เกือบจะลืมใส่ไปแล้วค่ะ ใครชอบน้อยทาน้อยนะคะ ใครชอบเยอะทาเลยค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ไอศครีมวานิลานะคะ ดูสิคะวางไว้แป๊บเดียว เริ่มจะละลายแล้วค่ะ อันนี้ใครจะทำทานก็ต้องเร่งมือนิดนึงนะคะ ปาดให้มันทั่วๆค่ะ ความชุ่มฉ่ำของไอศครีมก็จะได้ซึมไปที่เนื้อ croissant นะคะ croissant ก็กรอบๆ ร้อนๆออกมา ใส่ไอศครีมเสร็จเราก็เติม texture ของคิทแคทลงไปเลยค่ะ เราก็จะได้ความกรุบกรอบของ chocolate นะคะ แล้วก็ความกรุบกรอบของเวเฟอร์ที่อยู่ที่คิทแคทค่ะ บีบบีบบีบีเลยนะคะ จะได้ไม่ใหญ่เกินไป เสร็จแล้วเราก็วางบนเลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เลย ใครจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะคะ แต่คุณพี่ชอบคิทแคทค่ะ เขาอร่อยในตัวของเขาอยู่แล้ว อยู่ใน croissant กับไอศครีมนี่ชื่นใจมากๆเลยค่ะ อย่าถามถึงแคลอรี่นะคะ ลืมไปก่อนเลยค่ะ มาต่อกันที่อันที่3ค่ะ เมนูของอันที่3 เพื่อนๆก็คงเดากันได้นะคะ เพราะว่าเห็นจากวัตถุดิบที่เราเอามา เหมือนเดิมค่ะ ผ่ากลางออกก่อนนะคะ เติมรสชาติด้วย nutella ค่ะ อันนี้เกิดไอเดียเมนูอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองทำนะคะ ใส่แยมใส่เนยถั่วอะไรก็ได้ค่ะ วันนี้คุณพี่เลือกไอศครีมเป็น choc chip ค่ะ มีเสียงสุนัขเข้ามารบกวนนิดนึงนะคะ เพื่อนๆอย่าว่ากัน เราใส่ไอศครีมเสร็จแล้วแน่นอนค่ะ อันดับสุดท้ายก็คือโอริโอที่ชื่นชอบนี่เอง เมนูนี้คุณหนูชอบชอบ คุณพ่อบ้านชอบชอบ คุณแม่บ้านถูกใจค่ะ โรยไปเลยค่ะทั้งอันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันที่3 เพื่อนๆคนไหนชอบอันไหน เม้นมาบอกกันบ้างนะคะ ใครทำแล้วถูกใจยังไง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้คุณพี่ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คุณพี่ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมกดติดตามกันด้วยค่ะ